โอ้โห โอ้ยทุกคน มันก็ลายดีนะ <laughs> โอ้ ลายดีนี่ทุกคน
น่าจะจักครบเลย
จะไปจักลายนะทุกคน ได้ลายเติมนะใช่ โอ้จะลอยได้ลายทุกคน เอาได้น้อยเดียวนะ <laughs> เวลาได้ลายนะ ลายถึกนักกินหน่อย
เมื่อยก็เมื่อยนะ
เติมไปเนี่ย
ยังนอนแล้วเมื่อย
งูครบทุกคนงูครบเคลียร์นั่งแลนเขานะ แลนเขาหูเจองูแล้วตั้งแต่
โอ้ย
โอเคทุกคน วันนี้ สิพากันไปหาเยื่องเขียดหน่อยนะ กับจันลอย เอาไปสองคนนี่เลยเนาะ เอา มาพบกันคือเก่ากับบรรยากาศตอนค่ำๆทุกคน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมง 7 โมงนะ เราสิพากันไปเยี่ยงเขียดหน่อยนะ เราสิได้หรือบ่ได้ก็จะสิว่านะมันโคบยังนะ เอาโอเคไป ไปนำนะ เอาไปเดินทางนำกันเลยนะ <laughs> เขียดหน่อยมันก็ลายอยู่ได้ เอา วันนี้ไป3 คนนะทุกคนเอา
มาตื่น
นี่แหละสิได้หรือบ่ได้ หัวหน้าเพิ่นนี่แหละทำทีมนะ เพราะว่าทางรวมบ่แล้ว เงี้ยงตำหวยนะสิเลาะหวยทุกคน เลาะหวยขึ้นมาเลยแล้วก็เหาะทาบ้านเฮาเลยขึ้นไปเลยเมื่อได้หรือบ่ได้ช่างว่านะ
กระป๋อมนี่
แต่ว่าเขียดก็ลายอยู่เด้
อีตายไปเอาทันที
เริ่มเป็นโคตก จากหลงเพลง มือแต่เขียดขยัง
เอา
เห็นบ่
เล็กนักอยู่เทิงมันเลยเห็น เบิ่งติพุ่น
ใช่ได้จักโต
โอ้ย
ฮะ
มันจะนั่งจับมันเก่านี่เขียน นี่ เออนั่งทายหั่นแหละ
ใช่เห็น
เออจะได้ปนแล้วมันนี่
โอ้
นี่แล้วจะได้แกง นะเอ้ยฮะจะเบิ่งคุบเลยที่นมสดโอ้ย
เอา จังหวะนะ ลายนี่เขียดหน่อยลายทุกคน
นมสด
เอา
จะมาจากสิฮุบบ่
เต็มตุกเจคือสมควรนะ
ฮะโอ้ ต่ำไก่หำปุ่น
โอ้ทำแค่ห้ามบ่
มวนตัวใหญ่เด้อ
คือตัวใหญ่เนี่ยเนาะ
เดี๋ยว
นะวิธีหาทุกคน ถ้าเขาเยื่องบ่เห็นแต่ว่ามันหน่อยเนี่ย เขาต้องเคลียร์ใบไม้ใบตองกันทุกคน เพื่อให้มันเต้นนะเต้น
มันเป็นการเห็นรถลอกเด้จำคลิปมันนั้นตกป่า เก็ตอันนั้นนะพี่ให้เจอเนี่ยนี่จนสด จะถ่ายเติมเจอสอ ต้องนั่งเจ้าจะแซงกินอะไรเรื่องตะเกาะจะระบายอันตราย เกี่ยวกันน่ายจาน
เออ
ตะ
นะทุกคนเขาสิจับมันมาเต็มกระปุกเลยนะ นี่นะกระตุกนี่ ถ้าว่ามันบ่เต็มตัวนี้บ่เมื่อทุกคน
ເອົ າຢ່າງ
นี่นะ อันนี้บริษัทอันนั้น ลานมันใน
คงสวรรค์
ต้นพงสวรรค์นะ บริษัทเครือข่ายเพิ่นนะ
ไอ้มันเราติดต่อมา
โอ้อันนี้งูตายนะทุกคน มีตั้งเจเลยขนาดเป็น
ไป
ตีนนี่เคลียร์เลยทุกคน
ขยะ
เคลียร์ใบตองเลยนะ หนาวเว้ย <laughs> จะได้ โอ้เพิ่นได้ลายเลยทุกคนเออใช่แทกเบิ่ง โอ้เพิ่นได้ลายกูเฮานะ
เกียดโมร้านเกียดโม
เอา
โอ้ยมือ
จะได้
ได้ แต่แม่นโอ้โหว่าจะเอาเกียดเอาปอดบังคมมาแล้วอยู่แล้ว พออาจารย์บัง
โอ้อยู่เฮือนนี่
โอ้ยทุกคน ไอ้ยัง แสงอาทิตย์นะทุกคน เห็นไหมบ่ นี่ทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปทางที่ดินเลยนะทุกคน ไปทางที่ดินเลยนะ นี่ทุกคน นี่นะ โอ้โห โอ้ดูดขี้ดินไปนะทุกคน นี่นะทุกคน โอ้ ดินทางเลยนะ คูแล้วทุกคน คูແລ້ວ ຄູແລ້ວ. ໄປແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ຄູ ຄູທຸກຄົນ ມີແສງອາທິດນະ. ພໍແລ້ວທຸກຄົນ ເຮົາຫາຈັບຂຽດກ່ອນ. ໂອ້ ຈັກຈັ່ນທຸກຄົນ ຍ່ຽວໃສ່ຈົນປຽກເບິດແລ້ວນະ. ພຸ້ນ ແສງມັນ ໂອ້ ນີ້ທຸກຄົນ ຍ່ຽວຈັກຈັ່ນນະ ປຽກເບິດ.
ບິນລົງ ບິນລົງ
ໂອ້
ຕົກໄດ້ ເອົາຕົວນັ້ນເຄາະດີໆ ຖ້າມັນຕີງມັນກໍ
ຫຼາຍແທ້ ຮອດລະດູແລ້ວນະ. ແມ່ນີ້ທຸກຄົນ ຈັກຈັ່ນນະ. ຮະ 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 ເດ້ ຕົກອີກແລ້ວ. ເຫັນແລ້ວໄໝ? ໄປເອົາໄວ້ຫັ້ນນີ້ ຢູ່ແຈນະ.
ເຮີ້ຍ
ຫັນແລ້ວ ຮະ
ນີ້ບໍ່?
ຮະ ເດ້ ເດ້
ຈານຍັງຊິໂດດເປັນຂີ້ກຽດ.
ເກາະໄອ້ເບິ່ງ ຊິມາກະດະກະເດາະແທ້.
ນີ້ກະຂຽດໝູເລີຍ
ຂຽດໝູມັນເຕັ້ນກະຖືກບໍ່ໄດ້ພໍໂຕ.
ໄດ້ລະ ຫ້ອງກອດໆໆ.
ຄຸນ ຈັກຈັ່ນບິນເຂົ້າກະທົງເລີຍ ແນ່ນອນຂະໜາດນີ້ນະ. <laughs> ຟັງນີ້ ສີໂຕຫຼາຍເຕີບນີ້ດິຊັ້ນເບິ່ງ.
ເດີນລົງມາເລີຍ.
ຮະ ໃຊ່ລະ
ມັນຍັງອ້ວນເທິງໆ ລູກ ຂຽດອັນນັ້ນ.
ຫຼາຍເຕີບແລ້ວທຸກຄົນ ນີ້ນະ.
ກໍເຫັນຢູ່ເລີຍ. ເປັນຫຍັງ?
ໂອ້ໂຫ ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ມັນກໍຫຼາຍດີນະ. <laughs> ໂອ້ ຫຼາຍອີ່ຫຼີນີ້ທຸກຄົນ.
ຈະຂຸບເລີຍ
ຈະບໍ່ຈັກຫຼາຍແລ້ວນະ. ໂອ້ຍ ເອົາ ທຸກຄົນ ເຮົາຊິຈັບນະ. ມັນເຕັ້ນຂຶ້ນຫຼາຍເລີຍນະ. ໂອ້ຍ ຍົວໆເລີຍ.
ໂອ້ ເຕັ້ນຍາວທຸກຄົນ ມາໃສ່ໄດ້ ມັນແລ້ວມິດຈ່ອຍນີ້. ໂອ້ ໂອ້ຍ ໄດ້ຕົວໜຶ່ງບຸນແລ້ວນີ້ ຕາຍແລ້ວນີ້. <laughs> ໄປຢູ່ໃສ ດຽວເຕັ້ນກໍຖືກທີ່. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ພໍໂຕເລີຍ.
ມາ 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 ນີ້ມັນລະນີ້ ນີ້ມັດກັນນີ້.
ໂອ້ ມັນໄປຢູ່ໃສ?
ນີ້ມັດກັນນີ້
ມັນເຕັມແລ້ວ. ດີເດ້ ເປັນຄືເພິ່ນໄປເຊຍເຈົ້າແມັກບາງຫັ້ນ ວ່າເຂົາເຍືອງກວນເພິ່ນ ເກືອບຖືໄມ້ຄ້ອນເພິ່ນ ພໍສົມດີກໍໄດ້. ຮະ?
ຢູ່ໃນມັນ
ໄມ່ໃຊ່.
ເສຍບມັນກໍໄດ້. ເປັນ
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້. ໂອ້ ຫຼາຍບໍ່? ຮະ? <laughs> ເອົາ ໂອ້ ນ້ອງເຄີຍໄດ້ຫຼາຍເລີຍຄົນ ຫຼາຍເຕີບ ເຮົາໄດ້ບໍ່ຊ້ຳເຂົາທຸກຄົນ <laughs> ຫຼຸດ. ໂອ້ ຈະລອຍເພິ່ນລຸຍເລີຍທຸກຄົນ. ງູໄດ້ລະວັງງູໄດ້. ງູຄົບທຸກຄົນ ງູຄົບຂຽດນັ້ນແລ່ນເຂົ້ານະ ແລ່ນເຂົ້າຮູເຈີງູແລ້ວຕັ້ງແຕ່
ງູຫຍັງ?
ຈັງຫວະນີ້
ໃນຮູ
ຢູ່ຮູ ຈັບມັນຄົນຜູ້ດຽວເລີຍທຸກຄົນ ບໍ່ມີໄລ່ມີຫຍັງ ບໍ່ປາກບໍ່ຕີຢູ່ເຈຕອນນັ້ນນະ. ຮະ
ຈັບເອົານີ້
ໂອ້ຍ
ແມ່ ແມ່
ເອົາ ເອົາ
ເອົາ ໄດ້ແລ້ວ ເອົາ
ເອີ ເອີ ຄືຢູ່
ເອົາ
ຕົວນະ ໂອ້
ເອົາ ເຫັນບໍ່?
โอ้ย
เฮ็ดหลังไว้เด้
ทุกคน หลายลายเติมนะใช่ โอ้จะลอยหลายลายทุกคน เอาได้น้อยเดียวนะ <laughs> เวลาได้ลายนะ ลายถึกนักเขียนหน่อย
เมื่อยเลยเด้
เมื่อยก็เมื่อยนะ
เติมเลยเนี่ย
อยากนอนแล้วเมื่อย
นี่นะทุกคน ลายเติมนะสำนีก็เอาโอเคแล้วนะ
ปลาไว้มันออกไม่
สามตัว <laughs> ไปจะได้เดินทางกลับแล้วนะ สำนีก็ เอา
ก็ไปเฮ็ด
หาอย่างเขียนหน่อยโอ้นี่ก็ลายดิเด้อ เขียด โอ้นี่ เขามาคุดแล้วว่าเอียนอยู่นี่วะ นี่ปกติอยู่นี่เด้ลายเอียน ปลาไหลทุกคนปลาไหล
เก็บตัวนึงยังบ่เห็น
โอเคทุกคน
ไปจะบ่ได้ไป
นี่ก็เดินทางกลับเลยนะ ได้ประมาณคนละถ้วยนะทุกคนมีแต่เขียดหน่อยนะ เขียดหน่อยทั้งนั้น แบบนี้ ก็เหลือกินเลยนะ ใส่ผักใส่หญ้า <laughs> เอาหญ้าให้ยาปูไปเลย <laughs> เอาหญ้าไป เอา คลิปหน้าว่ากันใหม่